ห้า จุดเด่นของ Gpx Dz2 จะมีอะไรบ้างมาดูกันครับผม
จุดแรกมาพร้อมกับสโลแกนของตัวรถเลยกับคำว่า Hypertech กับเครื่องยนต์ Hyper I ให้มาเกือบล้น ซี ซี ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดหก เครื่องยนต์สูบเดี่ยว สี่ วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำ จุดเด่นที่ สอง กับหน้าจอเรือนไมล์แบบ ที เอฟ ที ขนาด หก นิ้ว ใหญ่จัดหนัก ฟังก์ชันแน่น mirror หน้าจอมือถือได้เลย จะดูแผนที่ดู YouTube สบาย และยังมีเซ็นเซอร์ คอยช่วยปรับแสงหน้าจอ มืดสว่างได้แบบอัตโนมัติ จุดที่ สาม นั่งสบายทั้งคนขี่และคนซ้อน body ตัวรถเหมาะกับคนไทย พื้นที่วางเท้าเต็มกำลังดี ตอนขี่เข่าไม่ติด เบาะนั่งแบบ สอง step ดีไซน์สปอร์ต หุ้มหนังแบบจิกๆ ไม่มีลื่น ส่วนคนซ้อนนอกจากไม่ไหลทับคนขับด้านหน้าแล้ว ยังไม่ต้องอ้าขาเยอะเกินไป แถมวางเท้าได้สบาย ด้วยพักเท้าดีไซน์ตำแหน่งกำลังดี จุดที่ สี่ แน่นอนว่าเครื่องยนต์แรงขนาดนี้ ระบบเบรกต้องดีขนาดไหน จัดไปกับระบบเบรก เอ บี เอส ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง พร้อมปั๊มล่างเบรกหน้าแบบ Radial Mount จับอยู่ดูเท่สุดในคลาส มาพร้อมจานดิสเบรกหน้าขนาด สองร้อยหกสิบ มิล และจุดที่ ห้า ชุดระบบไฟรอบคัน อันนี้ให้เยอะจริงๆ ทั้งไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟ daytime ไฟเลี้ยว ไฟเบรกแบบ Full แอล อี ดี ทั้งคัน กุญแจ smart key แบบกันน้ำได้ ช่องเสียบชาร์จ ยู เอส บี ให้มาแบบ สอง ช่อง ทั้ง ยู เอส บี เอ และ ยู เอส บี Type C และนอกจากนี้ยังมีข้อดีอีกเพียบ ทั้งระบบ Traction Control ถังน้ำมันขนาด แปด ลิตร พร้อมการรับประกัน สาม ปีหรือ สามหมื่น กิโลเมตรอีกด้วย